จับตรงข้อเลย จับข้อดู
ค่ะ
เสร็จปุ๊บดูเหมือนเท่าใช่ป่ะพอแบกปุ๊บเนี่ย รู้เลยว่าสั้นเยอะเลยนะ
ตรงตรงปลายเท้าก็
เสร็จปุ๊บก็ ยกอีกเห็นไหม จะสั้น
ค่ะ
เนี่ยสั้นเสร็จปุ๊บเราก็ เนี่ยมีปัญหาแน่นอน ดูสั้นกว่าด้วยแล้วทิ้งทิ้งอ่ะทิ้งปุ๊บอ่ะเขาจะ
ความ balance
ความ balance ของของขามันมันจะแบะออกมากกว่า เข่าเข่าใช่ครับเข่าหลังได้หมดเลยปวดหลังไหมปวดเข่าไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหลังมากกว่า
ค่ะ
คนที่ปวดเข่าเหมือนกันคนที่ปวดเข่าเราต้องดูว่าปวดจากเข่าหรือปวดจากหลัง
อือฮึ
หรือว่าสะโพกเอาง่ายๆเลยถามเขาว่าขึ้นบันไดปวดไหม ลงบันไดปวดไหมถ้าขึ้นบันไดปวดส่วนใหญ่แล้วเข่า ถ้าถ้าขึ้นบันไดไม่ปวดแต่ลงปวดเอวเอวกับหลังเอวกับสะโพกอ่าแค่นั้นแหละ
ลงปวด ปวด
อ่าแล้วอย่างหนึ่งด้านขวาสั้นกว่าสั้นกว่า สั้นขวาส่วนใหญ่ถามบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูก มดลูกหรืออะไรช่องช่องช่องท้อง
พังผืดรัดเหรอ
ใช่พวกมดลูกหรือช่องท้องด้านล่าง แต่ถ้าเกิดด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับพวกคอบ่าไหล่หรืออะไร เอวคอบ่าไหล่
แก้หวอไปเลย
ใช่แก้ไปเลยอย่างเงี้ยเราจะรู้เลย